คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม
อ่ามันมันเป็นเรื่องของน้องผม
ครับ
เนี่ยพอดีคุยคุยกันเนี่ยเรื่องเรื่องผีเนี่ยครับผมก็โพสต์ไปเอ๊ะใครมีเรื่องผีมากอยากฟัง
อืม ครับ
น้องบอกไม่เฮียอยากฟังเหรอโอเคเดี๋ยวหนูโทรหานะ
อา
น้องเขาก็โทรมาบอกว่าต้องบอกว่าน้องผมคนนี้ครับแก ไม่เคยเจอผี
อืม
แกเป็นสายธรรมะเป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับพวกจิตวิทยาแบบไม่เคย
อืม
ไม่เชื่อเรื่องเรื่องผีเรื่องอะไรพวกนี้เลยดีกว่า
ครับ
นะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยไม่ไม่นานเนี่ยครับแกมีโอกาสได้ไปนั่งวิปัสสนาเหมือนกันไปนั่งวิปัสสนากรรมฐานที่วัดวัดหนึ่ง
อืม ครับ
นะครับ ก็ ระหว่าง ระหว่างที่นั่งวิปัสสนาเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ปกติทั่วไปนะครับผม
อืม
ทีเนี้ยมันเรื่องมันอ่าเกิดหลังจากที่นั่งวิปัสสนากรรมฐานเสร็จมันก็เป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับแกก็จะต้องน้องผมเนี่ยจะต้องเดินกลับไปยังห้องพัก
อืม ครับ
นะครับผมอ่าทางที่เดินไปห้องพักเนี่ยครับซ้ายขวาเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็น กุฏิพระ
อืม
นะครับผมเป็นกุฏิกุฏิพระนะครับด้านขวาก็จะเป็นห้องพักซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกันมีถนนกั้นนะครับผมแล้วก็เลยไปประมาณสักสองสามร้อยเมตรก็จะเป็นศาลา
อืม อืม อืม
ศาลาที่เอาไว้ทำกิจกรรมนะครับแล้วก็ตรงเข้าไปลึกอีกหน่อยก็จะเป็น กุฏิเจ้าอาวาสแล้วก็เป็นโบสถ์
อืม
นะครับน้องผมเนี่ยก็กำลังเดินกลับเป็นตัวจะถึงจะถึงห้องพักละ
ครับ
ปรากฏ ปรากฏว่าพอมองไปด้านซ้ายเนี่ยแกก็เห็นหลวงพี่ที่นับถือรูปนึงเดินจงกรมอยู่รอบกุฏิของท่าน
อืม
นะก็เดินแล้วซึ่งไฟตรงนั้นมันสว่างมันเพราะว่ามันเป็นสปอตไลท์สาดทั้งสองฝั่งทำให้แบบว่าเวลาที่ท่านเดินเนี่ยจะมองไม่เห็นเงาเฉียงตวัดออกมาเลยก็จะคือเห็นเป็นเงาแบบตรงเท้าพอดีเป๊ะ
อืม
นะ ระหว่างที่น้องเดินเดินกลับปุ๊บอ่าเห็นหันไปเห็นหลวงพี่ก็ยกมือไหว้หลวงพี่แล้วค่อยๆเดินกลับไปครับ
ครับ
แต่ระหว่างเดินกลับไปเนี่ย ด้านซ้ายมือเหมือนกันนะครับตรงกุฏิพระที่หลวงพี่ท่านเดินจงกรมเนี่ย
อืม
น้องเห็นก็น้องผมก็เห็นเป็นเงา สูงสูง เดินค่อยๆเดินตามน้อง
อืม
ไปเรื่อยๆนะฮะ น้องก็บอกหันไปมองปุ๊บ เฮ้ยหลวงพี่เดินจงกรมเหรอสงสัยสปอตไลท์สาดไฟส่องมาได้แหละ
อืม
ไม่มีอะไรหรอกคงเป็นเงาหลวงพี่พอเดินไปอีกสักประมาณห้าก้าวก็หยุด
อืม
นะไอ้เงานั้นก็หยุด แล้วน้องก็หันกลับไปมองหลวงพี่หลวงพี่ก็ยังคงจะเดินจงกรมอยู่อย่างนั้นฮะ
ครับ ครับ
แล้วทีเนี้ย น้องมันด้วยความว่าเป็นหลักวิทยาศาสตร์มาก
อืม ๆ
ก็เลยมานั่งมายืนคำนวณตอนนั้นว่าเอ๊ะไฟมันส่องอย่างนี้อย่างนี้นะมันต้องเป็นเงาแบบนี้นะถ้าส่องเสยมันต้องเป็นไฟต้องแบบเป็นเงาแบบนี้ส่องต่ำต้องเป็นเงาแบบนี้
อืม
มันก็ยืนคำนวณอย่างนั้นประมาณสองสามนาที
อืม
แล้วทีนี้ด้วยความ เอ่ออยากรู้อยากเห็นนะก็หยิบมือถือขึ้นมา
ครับ
เปิดสปอตตาเปิดแฟลชข้างหลังค่อยๆส่องไล่ นะครับส่องไล่ไอ้เงาเนี้ยที่อยู่ข้างๆตัวที่ห่างไปอยู่หลังหลังกุฏิครับ
อืม
ส่องไล่ไปเรื่อยๆไล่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 ไปเรื่อยๆปุ๊บ จนไปถึง ส่วนบนสุด น้องก็เห็นเป็นตาสีแดงๆสองข้าง
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เห็นปากปากไม่เห็นเพราะว่าเป็นเงาดำๆครับ
อืม
มือ มือเท่าใบลาน
อืม
เหมือนอย่างที่
มือใหญ่
คนเก่าคนแก่เล่าครับมือใหญ่
ครับ
ขาไม่เห็นเพราะว่าอยู่หลังต้นไม้
อืม
นะครับน้องก็ตกใจ แล้วก็ยืนนิ่งไอ้ยืนยืนนิ่งยืน
อืม
ยืนนิ่งแล้วก็นิ่งอะแล้วก็ หันไปมองหลวงพี่ทีนึง แล้วหลวงพี่ก็ยังเดินจงกรมอยู่ไม่รู้เรื่องอะไร
อืม
แล้วก็ยังสาดแฟลชกลับไปที่เงานี้อีกทีนึง นะฮะ ก็ปรากฏว่า มันบอกแล้ว ตอนนี้มันบอกผมว่าหนูมั่นใจนะพี่ว่ามันเป็นเปรต
อืม
ผมก็ถามแล้วทำไมมึงไม่วิ่ง
อืม
บอก บอกทีเนี้ยหนูเข้าใจแล้วว่าทำไมคนเจอผีแล้วมันวิ่งไม่ออก
ขาแข็ง วิ่งไม่ออก
หนูใช่ครับบอกมันขาแข็งมันช็อกมัน
อืม อืม
มันยืนนิ่งตรงนั้นปุ๊บ พอ น้องมันตั้งสติได้ครับเต็มตัวจะวิ่งปรากฏว่าเปรตตัวนั้นมันมันเดินครับพี่มันเดินสามก้าวแล้วหายไปเลย
อืม ครับ อืม
คือไม่ใช่แบบแวบหายอะพี่คือเดินหายไปกับเงาต้นไม้หายไปเลย
ครับ
ทีนี้น้องบอกว่า ถ้าหนูวิ่งอ่ะ ก็ไม่ทันมันเดิน
อืม
เพราะว่ามันเดินมันเดินสามก้าวมันเดินถึงศาลา ที่ทำกิจกรรมแล้วหนูต้องวิ่งประมาณสองร้อยเมตร
ครับ
นะครับผมหลังจากนั้นพอเปรตตัวนั้นเดินไปปุ๊บน้องผมก็วิ่งขึ้นศาลา
อืม
ไปนั่งสวดมนต์อยู่บนศาลานะฮะ
ครับ
พอเสร็จปุ๊บอะไรเนี่ยมันก็ยังไม่เล่าให้ใครฟังจนเช้าที่พาท่านฉันเช้าเสร็จ
อืม
ก็น้องมันก็รีบวิ่งไปหาหลวงตาที่นับถือนะครับ
ครับ
หลวงตาก็ยิ้มบอกเห็นแล้วใช่ไหม บอก หลวงตารู้เหรอบอกโอ้ยเมื่อก่อนที่เนี่ยเยอะแยะ
อืม อืม
มีเป็นสิบสิบตน
ครับ
เนี่ยลดน้อยลงเลยนะ เองอ่ะโชคดีนะที่เห็นแสดงว่ากรรมเอ้ยแสดงว่าบุญเองอ่ะเยอะเขาเลยมาขอส่วนบุญเอง
อืม อืม
เองได้ให้เขาไปแล้วล่ะ
ครับ
เขาบอกก็ก็หนูก็ทำให้ไปแล้วค่ะหนูก็ทำให้ไปเรียบร้อยแล้วค่ะบอก
อ่าอ่าอ่า ครับ
แล้วทีเนี้ยล่ะเองเชื่อยังล่ะว่าผียังมีจริงชอบท้านั่งไม่ใช่หรือไง
อืม อืม
ครับ หนูเอ่อน้องผมบอกเชื่อแล้วค่ะเชื่อแล้วค่ะ
อืมอืมอืม
ต่อไปหนูจะไม่ลบหลู่อะไรแล้วค่ะ
อืม
เรื่องก็ประมาณนี้แหละครับที่เป็นเรื่องสั้นๆ
เดี๋ยวนะคือ อย่างที่พระท่านบอกว่าโอ้โหแต่ก่อนเยอะกว่านี้แสดงว่าตรงบริเวณนั้นที่เขามีการนั่งวิปัสสนากรรมฐานกันน่ะ สิ่งเหล่านี้เขาเหล่านี้ก็มารอรับส่วนบุญ มารอรับผลบุญ จากคนที่มานั่งวิปัสสนากรรมฐานกัน ถูกไหม
ใช่ครับพี่เพราะเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นวัดป่าครับผมแล้วเป็นพระสายปฏิบัติหมดเลยครับ
อ่า อ่าอ่า อืม
อ๋ออีกนิดนึงฮะอ่าหลวงพี่หลวงพี่ที่เดินจงกรมอยู่เนี่ย
ครับ อืม
น้องผมก็ไม่ถามบอกว่าหลวงพี่ไม่เห็นหรอบอก รู้อาตมารู้
อืม
อาตมาถึงเดินจงกรมแผ่ส่วนบุญให้เขาไปไงล่ะไม่งั้นเขาก็ไม่ไปหรอกเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ
ครับ อืมอืม เพราะว่าเขาเหล่านี้ก็ต้องการคือถ้าเป็นอยู่ในภพภูมิของเปรตแล้วนะครับเขาก็คงต้องต้องการสิ่งพวกเนี้ย บุญที่สั่งสมมามันอาจจะไม่ได้ช่วยให้เขาไปสู่ในภพภูมิที่ที่ดีขึ้นที่เร็วขึ้น แต่มันจะค่อยๆสะสมไปในตัวเขาซึ่งมันอาจจะเพิ่มเติมเข้าไปทีละ นิดเดียวก็ได้ไงถูกไหมแต่อย่างน้อยเขาต้องสะสมไว้ในตัวเขาก่อนเพราะอย่าลืมว่าการที่จะเป็นเปรตได้เนี่ยต้องทำบาปมาแบบ
ใช่ใช่
ขั้นขั้นขั้นสูงสุดแล้วอะ ตามความเชื่อคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับสอนให้รู้จักเรื่องของบาปบุญคุณโทษตายไปเนี่ยเราจะกลายเป็นเปรตถ้าเราทำบาปมากๆอะไรอย่างเงี้ยผมว่าคำเหล่านี้
อืมใช่ครับ
มันก็น่าจะสอนคนได้ดีนะถึงแม้ว่าเด็กรุ่นใหม่บางคนอาจจะไม่เชื่อแต่อยากให้ทุกคนเชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ อาจจะไม่เชื่อก็ได้ว่าตายไปแล้วจะกลายเป็นเปรตตายไปแล้วจะต้องปากเท่ารูเข็มตาโตเท่าไข่ห่านมือเท่าใบลานอาจจะไม่ต้องเชื่ออย่างนั้นก็ได้แต่อยากให้เชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษนั่นนะคือสิ่งที่
ครับผม
ที่น่าจะ พูดกันได้ได้เข้าใจง่ายที่สุด เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คนเราไม่รู้จักเรื่องของบาปบุญคุณโทษนะครับอันนั้นลำบาก
ใช่ครับพี่
อืม
ครับ
นะครับ
เพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมนิดที่เปรตเปรตเนี่ยไม่อ่า
อ้าว ครับ อืม
ทุกคนอาจจะจะคิดว่าเปรตไม่ใส่เสื้อผ้าแต่ที่น้องที่น้องผม
อืม อืมอืม
พิจารณาดีๆแล้วคือ
ครับ
เขาใส่เสื้อแบบขัดขานุ่งผ้าเตี่ยวแบบคนโบราณนะครับเป็นผ้าเตี่ยวที่ขัดอยู่ตรงเอว
อืม อืม ครับ
นะครับผม
ผมว่าตามตามยุคตามสมัยแหละตามตามสิ่งที่แต่ละคนเจอเจอเจอไม่เหมือนกันหรอกครับ
นะครับ ครับพี่
นะ โอเคคุณเบียร์ครับนั่นคือเรื่องของน้าบัวแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่แถมกันมาก็เลยตั้งชื่อเรื่องว่าวิปัสสนาพาหลอนนะ
ได้ครับ ครับผมได้ครับพี่
ขอบคุณมากๆคุณเบียร์ครับที่วันนี้มาเล่าเรื่องบาปบุญคุณโทษให้พวกเราได้ฟังกัน
ครับ
นะฮะขอบพระคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จ้ะ
ครับเดี๋ยวเรื่องหน้ารอบหน้าเดี๋ยวมีเรื่องอีกเรื่องนึงครับพี่เดี๋ยวเรียบเรียงแล้วมาเล่าให้พี่ฟังอีกทีหนึ่ง
อืม ได้เลยสะดวกเมื่อไหร่ก็ติดต่อมานะ
ได้ครับพี่
โอเคขอบพระคุณมากคร
ครับคัรับผมครับขอบคุณครับพี่
บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก พลัส ดอท คอม ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูกหกล้านรับหกล้านทั้ง iOS และ Android